สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมขอนำเสนอเรื่องราวชีวิตของนักบุญจอห์นอัครสาวก วันฉลองของท่านคือวันที่ 27 เดือนธันวาคม ท่านเป็นอัครสาวกของพระเยซูเจ้า1ใน 12 คน ท่านเป็นผู้ที่มีอายุน้อยที่สุด ผมขอนำเสนอใน 6 หัวข้อด้วยกัน 1. จอห์นอัครสาวกเป็นศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรักมากที่สุด นี่คือความสัมพันธ์ส่วนตัวของจอห์นกับพระเยซูเจ้า ในภาพอาหารเลี้ยงมื้อสุดท้าย Last Supper นั้น จอห์นจะนั่งติดกับพระอุระของพระเยซูเจ้า 2. จอห์นเป็นลูกของเซบดีและนางซาโลเม มาจากแคว้นกาลิลี มีอาชีพเป็นชาวประมง เขามีพี่ชายชื่อยากอบ และทั้งสองก็เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าให้สมญานามกับทั้งสองพี่น้องนี้ว่าบุตรของฟ้าร้อง เพราะความร้อนรนของพวกเขา จอห์นเป็นผู้ที่ใกล้ชิดในวงในของพระเยซูเจ้า ซึ่งมีอยู่3คน ได้แก่เปโตร ยากอบผู้เป็นพี่ชายของยอห์นและตัวของยอห์นเอง 4. จอห์นเป็นอัครสาวกผู้เดียวที่ยืนอยู่ใต้กางเขนของพระเยซูเจ้า และเป็นตัวแทนของมนุษยชาติ รับพระนางมารีเป็นแม่ของมนุษยชาติตามบัญชาของพระเยซูเจ้าที่ว่านี่คือแม่ของเจ้า 5. จอห์นเป็นผู้นำของพระศาสนาจักรในยุคแรกเริ่ม ร่วมกับนักบุญเปโตร ซึ่งเราเรียกการเป็นผู้นำนี้ว่าเป็นเสาหลักของพระศาสนาจักรที่กรุงเยรูซาเล็ม 6. จอห์นเป็นผู้นิพนธ์พระวรสาร1ใน4เล่มนั้น นอกจากนั้นท่านยังได้เขียนจดหมายถึงกลุ่มคริสตชนถึง3ฉบับ และหนังสือวิวรณ์ซึ่งเป็นหนังสือเล่มที่ 27 เป็นเรื่องราวของนิมิตที่ท่านได้รับจากพระเป็นเจ้า เนื้อหาสาระคือท่านประกาศว่าพระเยซูเจ้าคือพระเจ้า เป็นพระวจนะ The Word หรือในภาษากรีก โลกอส พระวจนาถประทับอยู่กับพระเจ้าตั้งแต่แรกเริ่ม และพระวจนาถทรงเป็นพระเจ้าผู้รับเอากายเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างแท้จริง ซึ่งส่องสว่างแก่มนุษย์ทุกคน และในบทสุดท้ายของพระวรสารและข้อสุดท้ายด้วย ท่านได้สรุปว่าเรื่องราวเหล่านี้ถูกบันทึกไว้เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระคริสต์เจ้า และพระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อนี้แล้ว ท่านทั้งหลายก็จะมีชีวิตเดชะพระนามของพระองค์ นักบุญจอห์นอัครสาวกผู้นี้ถูกเนรเทศให้ไปอยู่ที่เกาะพัทมอส ซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศกรีก แต่ตูเรียนนักเทววิทยาในศตวรรษที่สองได้บันทึกว่าจอห์นถูกผลักลงไปในหม้อน้ำมันเดือด แต่ไม่เป็นอะไร รอดชีวิตมาได้ ไม่ได้เป็นมรณสักขี แต่ท่านจบชีวิตแบบธรรมชาติ มีอายุ 100 ปี โพลีคราเตส พระสังฆราชแห่งเอเฟซัส ในปลายศตวรรษที่สองได้อ้างว่า คูหาฝังศพของอัครสาวกยอห์นอยู่ที่เอเฟซัส ซึ่งปัจจุบันคือประเทศตุรกี นักบุญอีเรเนอุส พระสังฆราชแห่งลีออน ในปีคศ 180 ได้ยืนยันเช่นเดียวกัน ขอพระอวยพรครับ